ตบมือหนึ่งครั้งตบให้ดัง ตบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสอง มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ้าวมือมือมือนักเรียนร้องไปด้วยนักเรียนจะได้ทำถูกจังหวะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบหลังตบไหล่ตบมือตบมือชะแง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 ะอ้าว ชะ ชะ นั่งที่ค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียง ถ้าคุณโยนไปทางไหนคนนั้นดังๆเลยนะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 อันนี้คือทั้งหมดเลยใช่ไหม ครูโยนปึ้งเลยหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 1 2 3พร้อมยัง วันนี้นะคะครูจะสอนเพลงสระ อ เพลงสระอนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ครูฤทธิ์ดูเครื่องดีๆนะคะ พร้อมนะคะ เอาฟังเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังเลยนะ เพลงสระอ อ่านตามใช่ไหมเพลงสระอ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไร สระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอ สระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรตบดังๆ สระอมีอตัวเดียว สระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรดังๆ สระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรดังๆ สระอมีอตัวเดียว สระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าว สระอมีอตัวเดียวดังๆไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรดังๆ สระอมีอตัวเดียว อ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรดังๆลูก สระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอดังๆลูก สระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 ก นั่งที่ค่ะต่อไปเวอร์ชันใหม่เราจะร้องเร็วๆอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 ก นั่งที่ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ถ้าแบบนี้คือพร้อมกันนะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง มาดูสระอค่ะสระอ อ เสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาวอยู่ที่ไหนสระอเนี่ย
อยู่ที่หน้าพยัญชนะ
ฮะ
ข้างหลัง
อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าว
อเอ้ยอสระอมีตัวอะไร
สระอมีอตัวเดียว
สระอมีอตัวเดียว
สระอเป็นตัวอะไร ออ่างตัวเดียวใช่ไหมโอเคค่ะนี่ค่ะมีตัวออ่างตัวเดียวอยู่หลังพยัญชนะเอาเรามาดูนะคะสระอ นั่งตัวตรงๆลูกตั้งใจเรียนค่ะห้ามเล่นนะคะห้ามเล่นห้ามเล่นมือห้ามเล่นอุปกรณ์การเรียนทุกอย่างเลยห้ามเล่น ห้ามเล่นเลยนะคะ เข้าฟ่างก็ไม่เล่นนะคะนั่งดูดีๆค่ะ ดูนะคะ สระอ พูดดังๆสระอ สระอ ตอตอ ดังๆอ่านตามครูตอตอ ขอขอ หอหอ ดังๆเลยลูกจะได้จำได้จอจอ จอจอ ทอทอ ปอปอ อ้าวครูฤทธิ์คะดับค่ะ ไม่ใช่แบตหมดเลยคะ ดูนะคะ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอันนี้อ่านว่าอะไรคะ ดังดัง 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 ทอ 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 ต่อไปปอปอ อ่านดังๆเลยปอปอ ปอปอ ต่อไป บอบอ ฝั่งนี้ดังๆลูกเดี๋ยวจะสู้แถวหนึ่งไม่ได้นะบอบอ เอาให้ดังเลยแถวหนึ่งแถวสองก็ยังสู้แถวแรกไม่ได้นะคะบอบอ รอรอ ทอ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 ง มีตัวอะไรเข้ามา งองูเป็นตัวอะไรคะ ตัวสะกดในแม่ตาแม่องแม่องมีงองูสะกด ต่อไปสอสอสองงอสอง รอรอรองอรอง รอ ไม่โทรร้อง รองไม่โทรร้อง รอรอรองอรอง รองไม่โทรร้อง หออหอหองอหอง หองไม่โทรห้อง หองไม่โทรห้อง สอสอสอนอสอน อ่านดังๆให้เต็มเสียงแล้วดูที่กระดานด้วยสอสอสอนอสอน ดังกว่านี้ค่ะสอสอสอนอสอน นอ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 น ปอปอปอนอปอนปอนไม่โทรป้อน หอหอหอมอหอม ขอขอขอมอของ ยอยอยอมอยอมยอมไม่เอกย่อม บอบอบกบอก อ่านดังๆนะคะบอบอบกบอก บอบอบกบอก ลอลอลอกลอ อ่านดังๆให้เต็มเสียงแล้วอ่านตามครูทุกคำแล้วก็ดูที่ตัวหนังสือด้วยนะคะคอคอคอกอคอ คอคอคอกอคอ คอคอคอกอคอ คออคอ อ้าปากกว้างๆคอคอ คอกอคอ กอคอ คอคอ คอกอคอ ดังๆนะดังๆนะลูกคอคอ คอกอคอ คอคอ คอกอคอ ปอปอปอดอปอด เอาให้ดังกว่านี้ค่ะปอปอปอดอปอด ขอขอขอดอขอด สอสอสอดอสอด สอสอสอดอสอด สอสอสอบอสอบ สอสอสอบอสอบ สอบอสอบ อย่าเล่นนะคะอย่าเล่น อย่าเล่นสิ่งของอยู่ในมือเนี่ยค่ะวางออกเลยค่ะสอสอสอบอสอบ หอหอหอบอหอบ หอบ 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 หอหอหอบอหอบ รอรอรอบอรอชอชอชอบอชอ ทีนี้ย้อนหลังย้อนกลับชอชอชอบอชอ รอรอรอบอรอ หอหอหอบอหอบ สอสอสอบอสอบ สอสอสอดอสอด อ่านดังๆให้เต็มเสียงเลยขอขอขอดอขอด ปอปอปอดอปอด คอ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  ลอลอลอกอลอ อ่านว่าอะไร หอกอหอก ดังๆเลยนะลูกนะ ยอยอยอมอยอมยอมไม่เอกยอม ยอยอ ดูที่กระดาษเลยค่ะยอมอยอม ยอมไม่เอกยอม ยอยอยอมอยอม ยอมไม่เอกยอม บอบอบอกอบอก เอาต่อไป ขอขอขอมอขอน ขอมอขอน หอหอหอมอหอม ต่อไปปอปอปอนปอนปไม่โทป้อน นอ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 น สอสอสอนอสอน ห้อง ห้อง นี่ไงห้องเรียนเนี่ยห้องห้องห้อง ต่อไปค่ะ รอรองอรองรองไม่โท ร้อง เก่งมากตอนนี้ครูกำลังให้คะแนนอยู่นะคะแล้วก็มีคนเล่นอยู่ถ้ามีคนเล่นคนใดที่เล่นที่ไม่อ่านก็ได้โดนตัดคะแนนไปเรียบร้อยค่ะ ดังๆค่ะ ดูที่กระดานเลยค่ะรอรอ ดังๆ ดังๆ ปอปอ สระอ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 ชัก นั่งที่ค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสอน เพลงสระอนะคะซึ่งประพันธ์โดยครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นสำหรับนำมาใช้ในการสอนนักเรียนในเรื่องของการอ่านและเขียนคำที่ผสมสระอค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยโดยเฉพาะครูผู้สอนป.1 ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีจิตวิญญาณในความเป็นครูที่ทุ่มเทเสียสละ รักและเมตตาต่อนักเรียนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราสู้ใจเราพร้อม นะเด็กก็จะอ่านออกเขียนได้ใน3 เดือนค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ